เนาะ น้องๆพร้อมนะ
ครับ
อาไบร์ทครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับสำหรับเราได้มาร่วมร้องเพลงแล้วก็ได้มา
ครับ
กับเพื่อนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับผมวันนี้นะครับสำหรับงาน Kiehl's We Skincare About You นะครับก็เป็นโอ้โหเป็นงานใหญ่มากน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้ก็จริงๆผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากๆครับคือคนมาเยอะมากๆแล้วก็ที่สำคัญแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากครับ
ใช่ครับ
ครับเตด้วยครับมาร่วมร้องเพลง
แล้วก็ในฐานะที่พวกเราเป็นอ่า Friends of Kiehl's ด้วยกันทั้งหมดเพิ่งเป็นงานแรกที่เราได้เจอกันพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็
ใช่ครับ
เป็นงานเอองานใหญ่จริงๆอย่างที่ไบร์ทบอกครับ ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
ครับ
ครับวันนี้ได้มาเจอเพื่อนๆด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวงเราครับ
ใช่ ปกติปกติเหงาครับผมพวกเราเองวันนี้ก็มีสองคนแล้วก็เหมือนพอเราได้มาร่วมกันกับทุกคนหลายแฟนคลับแล้วก็เหมือนแบบครอบครัวคิว
อืม
ครับความสนุกสนานเห็นว่าไม่ใช่วันนี้แค่วันเดียวยังมีไปถึงวันฮาโลวีนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคือแบบในงานจะได้เจออะไรกันบ้างสำหรับแฟนๆที่มาร่วมงาน
อืมครับผมจริงๆก็ในจริงๆก็มีกิจกรรมแต่ละวันเลยครับจริงๆเราก็มีเปลี่ยนไป
ครับ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยเนาะแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมว่าให้แนะนำสักอย่างหนึ่งที่น่าสนใจผมว่าในวันฮาโลวีนเนี่ยเขาจะมีเป็น paint paint หน้าเป็นเป็นผีใช่ไหมก็คือมา
อ๋อ paint paint หน้าเออ ครับ
paint ที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวต่อได้เลยครับผม
ใช่ ใครที่แบบอยากไปอ่าอเมริกาแต่แบบยังรอวีซ่าอยู่มาถ่ายรูปที่นี่ก็ดูเป็นอเมริกาเป็น
<laughs> ถูก
New Yorker ครับผมใส่เสื้อหนังมาแบบพวกเรา
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญยังมีพี่ๆ
ผู้
เอ่อเขาเรียกว่า
อะไรผู้เชี่ยวชาญอะไรนะอะไรนะโปรโปรอะไรนะไม่ใช่ว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปนะครับ
มีพี่ๆ
พี่พี่ผู้เชี่ยวชาญ
พี่ผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญมาดูแล
อ่า
ใช่มี
สภาพผิว
ใช่
ผู้เชี่ยวชาญใช่
ใช่คือ
ให้
สำหรับใคร
ใช่
ใคร
ที่อยากใช้ product ของของ Kiehl's แต่ว่าไม่รู้ว่าเออตัวเองเหมาะกับแบบไหน
อืมครับ
หรือปัญหามีตรงไหนเนี่ยก็สามารถให้พี่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ของของเต้ผลิตภัณฑ์เป็นแบบอะไรยังไง
ของผมจะเป็นเซรั่มนะครับ เป็น retinol กับ super serum นะครับ เป็นแบบเป็น microdose retinol เป็น retinol อย่างอ่อนโยนครับผมก็สามารถใช้ได้ทุกวันครับ
อืม ครับตัวไบร์ทเองล่ะครับ
ครับ ของผมเป็นโทนเนอร์ครับเป็น Calendula Toner ครับผมก็ใช้เอ่อช่วยในการปลอบประโลมผิวครับลดการระคายเคืองก็ใช้เช็ดแบบโทนเนอร์ก็ได้เอ่อพ่นเป็นสเปรย์ mist ก็ได้หรือว่าจะเป็นทำเป็นมาสก์ก็ได้ครับ
ครับของน้องๆมีไหมครับ
พวกเราก็เป็น Dark Spot Serum ครับผม
ครับ
ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องความกระจ่างใสรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับอ่ะให้ให้ไบร์ทแล้วกันครับเป็นตัวแทนฝากถึงแฟนๆที่ที่ไม่ได้มาวันนี้สามารถมาร่วมกิจกรรมกับในงานนี้ได้
ได้เลยครับเดี๋ยวให้พี่เตฝาก
ครับถึงวันไหนนะ
ไปหรือเจก็ได้ใครก็ได้ครับ
ถึงวันไหนนะ ก็ใครอ่าใคร ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เรายังมีกิจกรรมต่ออีกหลายวันนะครับก็อย่างที่ไบร์ทบอกมี
ครับ
paint หน้าด้วยอันนี้ ซึ่ง
อืม
เผื่อเราอาจจะได้เจอกันแวะมา paint หน้าด้วยเหมือนกันนะครับ
คือมาเช็คสภาพผิวได้
ครับ
ใช่มา
เนาะ
ได้เลยครับ
เช็คเอ่อมาเช็คสภาพผิวแล้วก็มาดู skincare ที่เหมาะกับตัวเองนะครับ มีให้เลือกหลากหลายมากนะครับจาก Kiehl's ครับ
ครับผม
ครับ
วงเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับแจ็คกี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ฝากงานนี้ด้วยครับ Kiehl's Skincare We Skincare About You ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับครับ
อินเสิร์ตก่อนนะ
กล้องไหนก่อนครับ
อะไรนะครับ
ตอนนี้พี่เต้ทำงานหนักอยู่ตอนนี้ ออกอีเวนต์ทุกวันเลย จริง
หาเงินสร้างบ้าน
พี่เตมองกล้องค่ะพี่เต ต่อได้ตรงนี้นะคะต่อได้ตรงนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้นะกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะมือถือข้างหน้าหน่อยค่ะ กล้องนี้นะคะ
ต่อกล้องพี่หน่อยนะครับห้าหนุ่มครับพี่เต้ครับพี่เต้พี่เต้กล้องพี่ข้างล่างหน่อยลูก โอเคครับ
ทุกท่านคะขอกล้องนี้หนึ่งนะคะขอสายตาเลยค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอนี้ด้วยนะคะขอนี้นะ โอเคนะคะ
โอเคแล้วเนาะ อ่าอยากให้น้องๆมา
เดี๋ยวฝากขอกล้องขอกล้องบนหน่อยค่ะ